อ่าในการติดหน้ากลองนี่นะครับบางเทื่อ มันสิพ่วงกับรายวิชา ear training ในการใส่หู นะครับใส่หูในการฟัง กลองทุกหน่วยต้องเสียงเดียวกัน เสียงให้มันคือกันเวลาตีออกมาพร้อมกันแล้ว เพราะสมมติว่าเขาตีค่อยๆแต่ว่าพร้อมกันสิบหน่วยมันก็ดัง นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตีกลอง คนละเสียงตีแห้งปานใดมันก็บ่แม่นเสียงเดียวกันมันก็เป็นคนละเสียงมันก็เสียงกัน เพราะสิ่งเงียงหน้ากลองให้ติด ติดกันกับกล้วยนะครับให้กล้วยติดกับหน้ากลองเพื่อสิให้เสียงมันน่วงเสียงให้มันอยู่ในเสียงเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับกลองสามหน่วยนี่สีเสียงเดียวกันนะครับ มานี่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวผมสิเอาจงไว้สองหน่วยแล้วสิให้หมู่เฮาลองติด นะครับลองใส่หูเบิ่งนะครับลองใส่หูในการติดนะครับ เดี๋ยวขอ ตัวแทนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดคนแปดคนลุกครับ